สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับค่ะเข้าสู่การรีวิวรถจากศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ค่ะ วันนี้ค่ะเกดจะพาท่านผู้ชมนะคะทำความรู้จักกับพี่บิ๊กเบิ้มของเราในวันนี้นั่นก็คือ Toyota Commuter นั่นเองค่ะสำหรับ Toyota Commuter เนี่ยเขาจะอยู่ในกลุ่มของ Toyota Hiace โดยมีการเปิดตัวครั้งแรกค่ะ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ว่าเป็นที่รู้จักในไทยนะคะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ค่ะ โดยมีนำเข้าไทยทั้งหมด สาม รูปแบบนั่นก็คือ Toyota Hiace Toyota Commuter ซึ่งเป็นรถตู้หลังคาสูง แล้วก็ Toyota Venturi เป็นรถตู้หลังคาสูง วี ไอ พี นั่นเองค่ะ และรุ่นที่เราจะแนะนำในวันนี้นะคะ อยู่ในกลุ่มของเจนที่ ห้า ซึ่งมีการเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันห้า ค่ะ แล้วนี้ค่ะ เก๋พาพี่บิ๊กเบิ้มคันนี้นะคะ มาทำความรู้จักกับท่านผู้ชมกับ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ D โฟร์ ดี รถปี สองพันสิบเจ็ด ราคาป้ายแดง หนึ่งล้านสองแสนแปดพัน บาทค่ะ สีขาวคันนี้เลย ขาวผ่องขาวผ่องนะคะ ดูแบบว่าสะอาดสะอ้านตาดูสวยมากและดูใหม่มากๆนะคะ กระจังหน้าจะเป็นรูปแบบโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับช่องลมด้านล่างสีดำ และตัวไฟหน้าเป็นรูปแบบฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าอีกด้วยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูรอบๆตัวรถนะคะ วันนี้เดี๋ยวเก๋จะพาทุกคนค่ะ ชมกับตัวบอดี้ด้านหน้ากันก่อนนะคะ หลายคนสงสัยอ้าวทำไมถึงเรียกเป็นบอดี้ด้านหน้า เพราะว่าถ้าเป็นรถตู้เนี่ยเครื่องยนต์เขาจะอยู่ด้านหลังนะคะ ตรงเบาะด้านหลังเบาะคนขับนะคะ ตัวนี้จะเป็นบอดี้พวกแบบว่าที่ปัดน้ำฝนนะคะ ถังน้ำอะไรต่างๆ ดังนั้นเดี๋ยวเก๋จะพามาดูบอดี้ด้านหน้าว่าสภาพเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ และนี่คือบอดี้ด้านหน้านะคะ มาไล่ดูกันเลยค่ะ ตั้งแต่ที่ปัดน้ำฝน หม้อพักน้ำนะคะ น้ำยาเบรกต่างๆ สภาพเดิมๆนะ ตัวนี้นะคะ จุด mark จากโรงงานนี่เป็นสีแต่งแต้มแบบนี้เลยค่ะ น็อตแต่ละจุดฝากระโปรงนะคะ สภาพเดิมๆ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน นะคะ หรือว่า สามจุดศูนย์ แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้าด้วยกันค่ะ นี่บอดี้ด้านหน้าสภาพเดิมๆเลย คือสภาพสวยแบบนี้ค่ะ นี่คือรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ มาดูกับด้านข้างกันบ้าง ในส่วนของกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ล้อนะคะที่ได้จะเป็นล้อกระทะมาพร้อมกับฝาครอบขนาด สิบห้า นิ้ว และเรามาดูกับในส่วนของประตูสไลด์กันนิดนึง เอ้ยสูงจริงนะ คือด้านในดูกว้างดูสูงมากเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะดูด้านในอ่ะ เราให้ดูขอบขอบยางนะคะ ของตัวรถตู้กันสักนิดนึง เป็นรถสวยคัสภาพเกรด เอ นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อดัดแปลงหรือว่าไฟไหม้ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้อย่างถูกต้องอีกด้วย ไม่เคยเลย ไม่เคยที่จะปิดประตูได้สนิทเลย <laughs> ด้วยความที่เราก็ไม่กล้าปิดแรงเกินไปอะไรแบบนี้นะคะอ่ะสังเกตดูดีมีม่านรอบคันด้วย เรามาดูกันต่อเลยกับโซนด้านหลัง สำหรับในส่วนของด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีกับไฟเบรกดวงที่สามกระจกเป็นระบบไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนแบบนี้เลยค่ะ ดูใหม่มากเลยนะด้วยความสีขาวอะนะ เวลาที่แบบว่าผ่านการใช้งานเยอะอะไรเงี้ยเราจะเห็นร่องรอยได้ชัดแต่นี่คือสภาพคือดูใหม่จริง มาดูด้านในตัวรถค่ะ ด้านในตัวรถก็จะมีที่นั่งด้วยกันทั้งหมดสี่แถวนะคะ ด้านหลังตรงนี้ก็มีพื้นที่ในการวางของวางสัมภาระต่างๆได้นะคะ แบบนี้เลย เบาะก็ปรับเอนได้เยอะนะ เพราะปกติอะไรรู้ป่ะเคยเห็นบ้านรถตู้เวลานั่งแล้วคือเบาะตรงนี้มันชิดมาแล้วเบาะหลังเนี่ยจะปรับเอนไม่ได้เลยคือต้องนั่งหลังตรงเนี้ย แต่นี้คือสามารถปรับเอนได้นะนั่งสะดวกสบายนะคะ แล้วก็จากที่ดูคือแบบ แต่ละแถวเนี่ยเขามีพื้นที่ในการนั่งไม่แออัดด้วยและยังได้ม่านรอบคันด้วยนะคะนี่คือรอบๆตัวรถ แต่เดี๋ยวเกดจะพาทุกคนไปสัมผัสด้านในนะคะว่าสภาพตัวรถจะสวยขนาดไหนนั่งสะดวกสบายหรือเปล่า อย่างแรกเราไปดูโซนด้านหน้าคนขับกันก่อนเลยค่ะ ตามไหม และนี่คือด้านในตัวรถนะคะ ต้องบอกว่าด้านในคือสภาพดูใหม่มากค่ะ แล้วก็ดูตัวเบาะเลยเบาะคือสวยมาก สภาพดีมากเลยเบาะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดได้เป็นเบาะหนังแบบนี้เลย นั่งสบายมากๆนะคะ ตรงกลางเนี่ยนะคะยังเป็นแบบที่วางคงวางของวางแก้วน้ำต่างๆ ได้ หรือถ้ามีคนนั่งหรือว่ามีผู้โดยสาร คุณสามารถดึงเบาะอึชได้แบบนี้นั่งได้อีกหนึ่งคนนะคะคันนี้ค่ะจะได้เป็นเกียร์ manual ใครที่บอกว่าถนัดในเรื่องของขับขี่เกียร์ manual หรือเกียร์ธรรมดาคันนี้คือตอบโจทย์เลยค่ะ เป็นเกียร์ manual ห้า speed นะคะด้านซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเล่น เจ วี ซี นะคะตัวนี้เล่น Audio Radio รองรับแผ่น ซี ดี ต่างๆได้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของโดยทั่วไป แอร์เป็นแบบ manual ปรับทิศทางลม ความแรง ความเย็นต่างๆ ได้ ตัวนี้เปิดปิดแอร์ด้านหลัง เปิดปิดไฟโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังที่วางของแบบนี้เลยค่ะ ที่จุดบุหรี่ ที่วางแก้วแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีช่องใส่เอกสารด้านหน้า แบบนี้ ได้แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ นี่คือโซนด้านหน้า เดี๋ยวเราจะพาไปดูในโซนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลย ไปค่ะ และนี่คือโซนด้านหลังนะคะ ดิฉันชอบเบาะเขามาก นั่งสบายจริง เหมือนนั่งโซฟาที่บ้านเลย แต่ก่อนที่เราจะไปดูตัวเบาะแหงนขึ้นไปค่ะคุณขาดูตัวแอร์ก่อนเนี่ยฮะแต่จะบอกว่าดูใหม่นะ คืออะไรรู้ปะเรามองไปบนเพดานรู้สึกดูสะอาดสะอ้านตามากเลยอะนึกออกใช่ไหม ด้วยความที่ว่ามันเป็นแบบเหมือนเขาเรียกไงนะ เป็นผ้า ผ้าอะไรสักอย่างอะซึ่งถ้าเกิดว่าเวลาใช้งานเยอะหรือดูแลรักษาไม่ดีมันจะเป็นคราบดำๆได้ง่ายแต่อันนี้คือดูใหม่มากนะคะคุณคะและเป็นรถตู้หลังคาสูงจริงๆ อันนี้คือเก๋ใส่ส้นสูงนะ สูงนี่คือแบบสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก ถ้าลองถอดอะเนี่ยยืนได้สบายๆเลยนะคะรถตู้หลังคาสูงแล้วก็แอร์เนี่ยเขามีของแต่ละแถวแต่ละที่นั่งแยกกันแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมแต่ละช่องแต่ละช่องนั่งสบายมากเลยค่ะ ปรับระดับความแรงของลมได้ และมาดูตัวเบาะที่บอกว่าอุ้ยนั่งสบายจริงเบาะคือสภาพดูใหม่มาก ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาอ่ะรอยขาด เป็นเหมือนเบาะโซฟาทรงหนา นั่งสบายเอนแล้วก็แบบมีที่วางแขนแบบนี้ด้วยนะคะ สะดวกสบายจริง ได้ม่านรอบคันแบบนี้ด้วยไว้บังแสงแดด หรือใครบอกว่าอยากจะเอาหน้าไปโต้ลม รับลม นี่ค่ะคุณขา เปิดกระจกได้ แบบนี้ดิฉันก็เปิดทุกคันเลยนะ มีรถตู้อะไรที่เปิดกระจกได้ฉันก็เปิดทุกคันจริงๆนะเอาหน้าไปโต้ลมรับลมแบบนี้ รับกับอากาศบริสุทธิ์ข้างนอกได้เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้ข้างล่างตรงนี้เขาก็จะมีเป็นที่วางของ วางขวดนมขวดน้ำเก็บคงเก็บของอะไรต่างๆ ได้ตรงนี้ก็เอาเป็นแบบ นั่งได้หรือว่าจะไว้เป็นที่พักขาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วคือจะบอกว่าสบายมากคันนี้ใครสนใจนะ มาพร้อมกับราคาตาแตก เป็นรถที่ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดรถยนต์ในกลุ่มรถคัดสภาพเกรด เอ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อ ดัดแปลงหรือไฟไหม้ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้อย่างถูกต้อง ซึ่งเรามีการลงในสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรที่เดียวค่ะ คันนี้ใครสนใจรถปี สิบเจ็ด สีขาว ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ มีโปรช่วยผ่อนนาน สิบ เดือนขับฟรี เก้าสิบ วันดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เลือกระยะการผ่อนได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือน หลายคนงงว่า เอ๊ะ ทำไมเก็บพูดเร็วจังเลย เพราะว่าเราตั้งใจค่ะ บางคน เฮ้ย สงสัยทำไมพูดเร็วต้องแบบทักมาถาม นี่เป็นเคล็ดลับนะคะ ให้คุณได้พูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่แอดมินของเราต่อนะคะ ใครฟังไม่ทัน inbox มาได้เลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ยังไม่หมดเรามีการรับประกันในเรื่องของเครื่องยนต์และเกียร์นาน สอง ปีนะคะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศให้ด้วย อย่างที่บอกใครสนใจคันนี้ใครแบบว่าเฮ้ยฟังไม่ทันเลยทำไมคนนี้มันพูดเร็ว ทักมาเลยค่ะคุณขา inbox ของเรานะคะศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ค่ะ หรือใครบอกว่าอยากดูรุ่นอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามารับชมรีวิว ผ่านทางช่อง YouTube ของเรากันได้นะคะ กับโตออโต้คาร์ Channel เข้ามากด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ กิ้งกิ้งฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์มาก็ได้ ด่าได้แต่อย่าด่าแรงนะคะ <laughs> แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะ TikTok ของเรานั่นเอง เราก็จะมีคลิปรีวิวสั้นๆนะคะ สามารถเข้าไปรับชมได้กับโตออโต้คาร์ค่ะ และฝากไว้เลยกับรถคันนี้นะคะ เอาไว้ในเรื่องของการขนส่งท่องเที่ยว เอาไว้เป็นรถตู้ประจำครอบครัวนะคะหรือเอาไว้ใช้งานประกอบอาชีพก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ กับ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี รถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ยังมีรถสวยๆรอคุณอยู่อีกเยอะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย